สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีเพื่อนๆและ FC ทุกท่านนะครับสำหรับในวันนี้นะครับ พบกับพวกเราเทคนิคอยุธยา 32 อีกแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้เรามี mini
มินิ
Party and Fishing ครั้งที่ 4 นะครับผมวันนี้เรามาที่แพไหน
สี่ แพวิถีชาวบ้าน
อยู่แถว
เส้นไหนครับ
ตำบลขยายอำเภอบางปะหันจังหวัดอยุธยานะครับ
อ๋อครับ
ก็วันนี้พบกับพวกเรา น้ากบรบกับปลานะครับเฮียยงวัดพญาติ
เฮียยงวัดญาติครับผม เราของสาบครับ
โนดของสามครับผม ก็วันนี้จริงๆแล้วเรานัดเพื่อนมาก็ประมาณ 5 ท่าน แต่ว่าติดภารกิจมาไม่ได้ เดี๋ยวจะตามมาตอนเย็นนะครับ อาจจะตามไปที่บ้านน้ากบอีกทีหนึ่งนะครับ ครับ ตัวแรกของโนดของสามนะครับ วันนี้มีติดปลายนวมด้วยนะครับ ตัวแรกวันนี้ 20 บาทนะครับ ใครได้ตัวแรก รับไปเลยครับได้แล้วค่รับ
นี โอ้โห
โอ้โหสองตัวครับ โอ้โหได้แล้วครับ มาแล้วฮะ นี่เอาแล้วครับฝูงเข้าแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยว
โอ้นะครับ
รับรางวัลที่หลังแพเลยนะ โอ้โห หลุดไปแล้วมั้ง อยู่หรือเปล่าอยู่หรือเปล่าอยู่ครับผม
ดูครับ มาแล้วโอ้นี่สายใหญ่เขาหมดเลยเนี่ย
มาแล้วครับโอ้ยสายใหญ่สุดด้วย สายใหญ่สุดด้วยครับผมของน้ากบมาแล้วนะครับกะละมังนะครับ
ช่างนะครับ
กระชังไล่แช่น้ำเสียทีนะครับ เอาแล้วครับเฮียยงนะครับ หย่อนใกล้แพนะครับ มีไซส์ครับ ตัวนี้มีไซส์ครับ มีไซส์ครับผม เฮ้ยเฮ้ยไอ้โดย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 ไอ้โดยโดยเย้ย
เร็วเร็วเร็ว
โดผิดคิว
โดนคิว
โอ้ยมาแล้วครับโอ้โห
โอ้ยสายใหญ่คู่เลย
งับติดมาเลยงับติดหางมาเลยอะเอา
โอ้ โอ้
อุ้ยดูมันงับด้วยความตะกะครับเสร็จเลยครับ
นี่นะครับ
ด้วยความตะกะของชะโดครับ
คุณจะ ขนาดสายใหญ่เนี่ย
นี่มันงับติดมาเลยแล้วเฮียยงวัดขึ้นมานะฮะนี่มันคาบปลาไม่โดนเบ็ดด้วยนะครับมันคาบปลาแล้ว
ตีเหยื่อจริงใช่ไหมตีเหยื่อจริงนะครับนี่ไม่ใช่เหยื่อปลอมนะ
เตอปลอม
มันคาย
ครับ
บนแพพอดีเลยจังหวะนั้นเนาะไม่งั้น
งับไปงับ ไม่งั้นก็อดไม่งั้นก็อดไม่งั้นก็อด
ก็ไปแล้ว โอ้ยเอาโชว์ตัวหน่อยเร็ว เอาชะโดก่อนชะโดก่อนปลาสร้อยทีหลัง เอาแล้วครับนี่ผิดคิวตัวแรกครับผมนี่
นี่
ชะโดป๊อกนะครับไซส์ประมาณครึ่งโลได้นะ เอาโชว์หัวหน่อยโชว์หัวหน่อย
โอ้เดี๋ยว
โชว์หัวหน่อยระวังระวังมันกัด
ผมมี
นี่นะครับ นี่นะ
นี่
โชว์ข้างหน่อยครับนี่ไซส์ครึ่งโลได้ครับผมผิดคิวตัวแรกนะครับ
นี่ ครึ่งโลได้
สุดยอด จังเลยกินแรงจังเลย ผิดคิวเหรอ ไม่แน่นะไม่แน่นะลองดูลองดู ถ้าปลาใหญ่ค่อยๆเปิดลอกนะ ปลาอะไรเอ่ย ผิดคิวไหม
มีผิดอ่ะ
มีสิทธิ์เหรอหนักเหรอเต็มสวิงไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมใหญ่ครับใหญ่ ใหญ่ครับผม ใหญ่ไอ้โนดโนดสวิง โอ้ ผิดคิวจริงๆ ผิดคิวอย่างแรง
นี่นะครับ อ้วนปากนะครับ
ผิดคิวอย่างแรงครับผม ครับ เอาแล้วครับ
เบอร์ 5สิยังไงมันต้องเบอร์5ใช่ไหม
เอาแล้วครับ โอ้โหมีลากด้วยไซ
ใช่
โตไซโต โอ้ยปลาอะไรปลาอะไรเฮ้ยโทฟี่อีกแล้ว ปลาพรมหัวเหม็น
ปผมหมอ
ปลาพรมหัวเหม็น โอ้ยโทฟี่มาอีกแล้วนะครับ อย่างนี้ต้องถ่ายรูปครับผม ตัวใหญ่ครับผมตบมือ สุดยอด เอา
ด้วยผิดคิ้วด้วย
ผิดคิวหรือเปล่าครับ ก่อนกลับนะครับ
โอ้ กินซะอย่างแบบ
โอ้โหยับเลยอะใส่
เฮ้ย
ผิดคิวผิดคิว
ไม่ ผิดคิ้วจริง
ผิดคิวจริง
นี่ไง
โอ้โห ผิดคิวจริงอ่ะ
เหมือนมีปลาใหญ่กินอ่ะ
ใช่ปลาใหญ่กินใช่ใช่พิสูจน์แล้วไปดูใกล้ๆนี่นะครับผิดคิวนะครับเกือบได้อีกหนึ่งตัวนะครับนี่ยับเลยครับ นี่คือปลากระแหนะฮะดูหางดูหาง
ไปเลย
ดูหางนะครับนี่
นี่นะฮะ
ยับเลยครับน่าจะเป็นปลาล่าเหยื่อ
ยับเลย
นี่นะครับปลารวมวันนี้นะครับอันนี้กระชังของเฮียยงนะครับผมได้ชะโดผิดคิวด้วยนะครับแล้วก็ปลาพรมไซส์4 ขีดนะครับอันนี้ของน้ากบนะครับ มีปลาสร้อยนะครับแล้วก็กำมังกระแหนะครับแล้วก็ของโนดคลองสามนะครับ มีตะโกกหลงมาตัวตะเพียนหลงมาตัวด้วยเนาะแล้วก็สร้อยนะครับโอเคครับผมปลารวม วันนี้ถือว่าเยอะนะครับมันหมานครับเราก็จะเช็คเอาท์กันแล้วนะครับก็วันนี้เรามีติดไปนวมกันด้วยนะครับมี2รางวัลนะครับรางวัลปลาแปลกปลาผิดคิวนะครับแล้วก็
ปลารวม
ปลารวมนะครับที่หนึ่งได้แก่
นี่
เฮียยงครับเดี๋ยวให้พี่เก่งเจ้าของแพวิถีชาวบ้านนะครับมอบรางวัลให้นะครับ
ครับ นี่ โอ้โหนี่ครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับนี่มาแล้วครับรางวัลนะฮะ
โอ้โหตบมือนะครับ รางวัลที่หนึ่งนะครับผมต่อไปนะครับเป็นรางวัลปลาตัวแรกของวันนี้นะครับได้แก่โนดของสามนะครับรับรางวัลจากพี่เก่งครับ
เฮ้ ยอด
สุดยอดครับผมก็เดี๋ยวอันนี้คือผลงานปลารวมของพวกเรานะครับอันนี้ของเฮียยงอันนี้ของนักกบ แล้วก็อันนี้ของโนดของสามนะครับก็ถือว่ารวมแล้วได้150ตัวได้มั้งโอ้โหนะ
น่าจะกว่าแล้วครับผม
น่าจะกว่านะครับก็
ไม่รวมที่หลุดไปนะ
ครับก็มาแวะมา ตกปลาที่แพวิถีชาวบ้านตำบลขยายอำเภอบางปะหันจังหวัดอยุธยาของพี่เก่งได้นะครับมี2แพแพแอร์และแพพัดลมนะครับผมโอเคแล้วพบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
สวัสดีครับ